ข้อความในอังคุตรนิกายติกานิบาตอปัณณกสูตรดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติอปัณณกปฏิปทา และเหตุแห่งความสิ้นอาสวะทั้งหลายชื่อว่าเป็นอันภิกษุนั้นได้เริ่มแล้ว ถ้าหากว่าปฏิบัติด้วยธรรมะสามอย่างเนี่ยแหละชื่อว่าปฏิบัติไม่ผิด และก็เป็นการปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะเป็นเหตุสิ้นไปแห่งอาสวะ ธรรมะสามประการคืออะไรบ้างคือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลายข้อหนึ่งนะอินทรีย์สังวร ข้อสองบอกเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ สามเป็นผู้หมั่นประกอบ ความเป็นผู้ไม่เห็นแก่นอนก็คือชาคริยานุโยคสามคำนะ หนึ่ง อินทรีย์สังวรสองโภชเนมตัญญุตาสามชาคริยานุโยค ธรรมะสามอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติไม่ผิด ปฏิบัติไม่ผิดและ ชื่อว่าเป็นคนที่ปรารภ หรือปฏิบัติธรรมะเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งสี่ประการนะกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะและอวิชชาสวะแต่คำว่าอาสวะนี่มีความหมายกว้างขวาง แล้วพระองค์ก็ตรัสโดยพิสดารว่าก็ภิกษุเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองในอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นอย่างไรคือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ฟังเสียงด้วยหูแล้วดมกลิ่นด้วยจมูกแล้วลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว รู้ธรรม มารมด้วยใจแล้วเป็นผู้ไม่ถือเอาโดยนิมิต ไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะอภิชาและโทมนัส ธรรมะทั้งหลายที่เป็นบาปอกุศลจะพึงไหลไปตามภิกษุผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ เพราะว่าผู้ใดไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ บาปธรรมคืออภิชาและโทมนัสก็จะครอบงำกลุ่มรุมใช่ไหม เพราะเหตุแห่งความไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอันใดคือโลภะโทสะโมหะเป็นต้นก็ติดตามไป ก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นเสียซึ่งอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นนะปิดกั้น ไม่ให้บาปไหลเข้าไปในทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นเสีย แล้วก็รักษาอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจถึงความสำรวมในอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างนี้แลภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย สรุปก็คือว่าปิดไม่ให้บาปเนี่ยไหลเข้าไปในทวารทั้งหกได้ แล้วก็ปฏิบัติทำยังไงอ่ะจะปิดกั้นเอาไว้ได้ แต่ว่าอินทรีย์สังวรศีลเนี่ยนะ สำเร็จด้วย สติ เพราะว่าคนที่จะ สังวรในทวารทั้งหกได้คนนั้นต้องตั้งสติไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ตั้งสติไว้ก่อนนี้ อย่างไรเสียก็สังวรไม่ได้ เนี่ยนะเว้นไว้แต่ว่าอารมณ์นั้นเนี่ยก่อความสะเทือนใจให้อย่างมากอุปนิสัยที่สะสมด้านธรรมะมามากแล้วก็สังเวชใจเลย อย่างเช่นพระสารีบุตรเนี่ยนะไปเห็นนักแสดงแสดงละครแสดงดนตรีอยู่เนี่ยนะ ปกติทุกๆครั้งเนี่ยที่ไปดูการแสดงเนี่ยนะจะต้องตบรางวัลหัวเราะร่าเริงเขาทำให้หัวเราะก็หัวเราะเขาทำให้เศร้าก็เศร้าช่วงนี้ได้เวลาตบรางวัลก็จะตบรางวัลไป วันนั้นเนี่ยนะ อุปนิสัยเดิมมาทำให้อินทรีย์สังวรเกิดขึ้นในขณะเห็นนั่นแหละ ท่านคิดยังไงบอกว่าเออ ทั้งนักร้องนักรำนักเต้นเหล่านี้เนี่ยอายุไม่ถึงร้อยปีเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว เราเองก็อายุไม่ถึงร้อยปีเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วจะมามีประโยชน์อะไรในการนั่งดูอย่างนี้อยู่วันนั้นเลยไงทั้งคู่พระโมคคัลลานะเนี่ยนะโกริตะกับอุปติสสะนั่งคิดกันอย่างนี้ทั้งคู่นะอินทรีย์สังวรเนี่ยเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ดูดนตรีไม่สนุก กลับจากนั้นเนี่ยบวชเลยอปัณณกปฏิปทาหรือเหตุสิ้นอาสวะข้อที่หนึ่งก็คืออินทรีย์สังวรใช่ไหม แต่ว่าคนที่จะมีอินทรีย์สังวรได้จะต้องรู้จักประมาณในโภชนะพระองค์ก็เลยแสดงโภชเนมตัญญุตาต่อไปว่า ก็ภิกษุเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะเป็นอย่างไร ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงกลืนกินอาหารมิใช่เพื่อเล่นมิใช่เพื่อมัวเมามิใช่เพื่อประดับ มิใช่เพื่อประเทืองผิว เพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่อความยังชีวิตเป็นไปนะยังชีวิตให้เป็นไป เพื่อหายความหิวเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ด้วยคิดว่า ด้วยการกินอาหารนี้ เราจะระงับเวทนาเก่าเสียได้เราจะไม่ยังเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นด้วย ความสมประกอบความไม่มีโทษและความอยู่ผาสุกจักมีแก่เราอย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลายเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ ก็ภิกษุเป็นผู้มันประกอบความเป็นผู้ไม่เห็นแก่นอนอย่างไร เรียกว่าชาคริยานุโยค คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้กลางวันชำระจิตจาก อาวรณนิยธรรมคือนิวรณ์ทั้งห้า ด้วยการจงกรม นะเดินกลับไปกลับมานะเดินเมื่อยก็นั่ง กลางวันก็ใช้ชีวิตไปแบบนี้เวลากลางคืนในยามต้นก็ชำระจิตจากนิวรณ์ด้วยการจงกรมด้วยการนั่ง ยามกลาง ก็สำเร็จสีหาสายาโดยเบื้องขวา ซ้อนเท้าให้เลื่อมกัน มีสติสัมปชัญญะทำอุฏฐานสัญญาเอาไว้ในใจทำสติสัมปชัญญะในการที่จะลุกขึ้นน่ะ ก่อนนอนเนี่ยตั้งนาฬิกาความคิดไว้เลยว่าจะต้องลุกเวลาเท่านั้น นะแล้วก็เอาไว้ในใจ ทีนี้ยามปลายก็ลุกขึ้นชำระจิตให้ปราศจากนิวรณ์ ด้วยการจงกรมด้วยการนั่งอย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้หมั่นประกอบความเป็นผู้ไม่เห็นแก่นอน ข้อปฏิบัติบอกแล้วตั้งแต่ต้นใช่ไหมอินทรีย์สังวรนะ เมื่ออินทรีย์สังวรแล้วก็รู้จักประมาณในโภชนะแล้วก็ตื่นตัวในการประพฤติปฏิบัติ นี่เรียกว่าข้อปฏิบัติที่ ไม่พลาดข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะสามประการชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติอปัณณกปฏิปทาและเหตุแห่งความสิ้นอาสวะทั้งหลายชื่อว่าเป็นอันภิกษุนั้นได้เริ่มแล้วด้วยจบอปัณณกสูตร